สำหรับน้ำหอมตัวต่อไปนะครับที่เราจะทำการรีวิวนะครับเป็นน้ำหอมจากแดนอาหรับอีกเช่นเคยนะครับผม แล้วก็หลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับแบรนด์ที่เราจะทำการรีวิววันนี้ชื่อแบรนด์ Armaf นะครับในตัวดังที่สุดของเขาเลยคือ Club de Nuit Intense Man อี ดี พี นะครับผม ซึ่ง ตัวเนี้ยเป็นตัวโคลนของตัว Creed Aventus นะครับผมน้ำหอมที่ได้ชื่อว่าเป็น King of Perfume นะครับผม ก็ ตัวเนี้ยในช่วงที่ออกมาแรกๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ hype ค่อนข้างที่จะดังพอสมควรเลยนะครับเพราะว่าช่วงนั้นใน Creed Aventus เนี่ยมีความ ดังมากๆเลยนะครับอีกทั้ง ตัวเนี้ยเป็นกลิ่น ของ Creed ใน batch เก่าๆนะครับที่เขายัง คงการใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติมากกว่าปัจจุบันนะครับผมทำให้ คนที่หา Creed ใน batch เก่าๆเนี่ยหันมาเล่นตัวนี้เยอะนะครับเพราะว่าเป็นกลิ่นที่ original มากกว่าตัวจริงซะอีกนะครับพูดแล้วก็ตลกนะครับผม ก็ผมไม่ได้มีขนาดจริงนะครับเพราะว่าซื้อมาทดลองใช้ก่อนนะครับเพราะว่ากลิ่นแนวๆเนี่ยผมมีตัว Mystery for Him อยู่แล้วจาก Miss นะครับผม ก็ ในขนาดจริงเนี่ยขนาดของเขาเนี่ยจะมาในขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิลิตรนะครับผมก็เยอะกว่าหนึ่งร้อยนะครับในขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิลิตรนะครับราคาอยู่ที่พันนิดๆเองนะครับผมแต่ว่าอาจจะต้องหาร้านที่ว่าน่าเชื่อถือนิดนึงนะครับเพราะว่า ด้วยความดังความ hype ของเขาเนี่ยก็มีคนก๊อปเขาเยอะพอสมควรนะครับผมขนาดหนึ่งร้อยห้ามิลลิลิตรเนี่ย มาในขวดสีดำๆสวยงามนะครับผม ต่อมาเราพูดถึงเรื่องกลิ่นบ้างดีกว่านะครับผมอ่ะเรื่องกลิ่นบ้างนะครับตัวนี้ผมใช้มาพอสมควรแล้วนะครับผมผมใช้มาหลายรอบแล้วนะครับ อ่าขออนุญาตนะครับผมฉีดลงบนกระดาษ นะครับอ่า อืม อย่างเช่นเคยครับตัวเนี้ยเป็นตัวโคลนของ Creed Aventus นะครับ ฉะนั้น citrus ของเขาเนี่ย หนึ่งเลยก็จะมีเอ่อ สับปะรดนะครับผมสับปะรด แล้วก็มีเอ่อเลมอนมะกรูดนะครับมีความขมของมะกรูดนิดๆแต่ที่เด่นชัด ของเขาเลยคือตัวเลมอนนะครับผมตัวเนี้ยเลมอนค่อนข้างที่จะเด่นชัดพอสมควรเลยนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลย ตอนผมได้มาเนี่ย first impression เนี่ยผมไม่ค่อยชอบเลยนะครับเพราะว่าคือกลิ่นเปิดของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแหลมแล้วก็แสบจมูกพอสมควรนะครับ ผมเลยรู้สึกผมเปรียบเทียบกับ Miss Mystery for Him นะครับที่เขาเปิดและหอมทันทีเลยเนี่ยผมเลยชอบตัว Miss มากกว่าในตอนแรกนะครับ แต่ว่าเมื่อ die down แล้วเนี่ย เมื่อกลิ่นแหลมๆของเขาแอลกอฮอล์ของเขาที่แรงๆเนี่ยหมดไปแล้วเนี่ย เมื่อความ citrus ของเขาชัดขึ้นเนี่ยกลิ่นแอลกอฮอล์เบาลงเนี่ยผมก็เริ่มหลงรักตัวนี้เลยนะครับผมอ่า ข้อดีมากๆ ข้อดีที่สุดของตัวเนี่ยเลยคือความคงทนนะครับผมความคงทนคือ กลิ่นเนี่ย คือสามารถอยู่ที่ผิวเราคงทนไม่พอกระจายตัวดีด้วยนะครับ บางตัวอาจจะคงทนติดเป็น skin scent เฉยๆครับ แต่ตัวเนี้ยทนด้วยกระจายตัวดีด้วยในระดับ แปด ชั่วโมงสบายๆเลยนะครับผมอ่า โดยกลิ่นนะครับ top note เนี่ยอย่างที่บอกครับเป็นกลิ่น citrus นะครับ ส่วน middle note เนี่ยผมจับไม่ค่อยเก่งนะครับ แต่ส่วนตรงที่เป็น base note เนี่ยเขาจะมีความ musk นะครับ มีความ amber มีความมัสนะครับผม ก็เป็นกลิ่นหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะหอมนะครับ เป็นกลิ่นอย่างที่บอกนะครับ กลิ่นที่มี ดี เอ็น เอ คล้ายกับ Creed เนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เหมาะกับคนที่ อยากดูดีอ่าใส่แล้วสามารถดูดีได้เลย ดูดีในทุกสถานการณ์นะครับผม ต่อมานะครับผม เรื่องการกระจายตัวดีนะครับผมตัวเนี้ยเมื่อเราฉีดแล้วเนี่ย เหมือนเราจะสร้างออร่าให้กับตัวเราเองเนี่ยในระยะ หนึ่ง เมตร หนึ่ง เมตรครึ่งถึง สอง เมตรเลยนะครับผม อ่าหลายๆคนเนี่ยจะชอบตัวนี้มากๆ เพราะเป็นกลิ่นหนึ่งที่กระจายตัวดีมากๆนะครับผม ส่วนเหมาะกับใครอย่างที่บอกนะครับ ดี เอ็น เอ เดียวกับตัว Creed ดี เอ็น เอ เดียวกับตัวเอ่อ Mystery for Him นะครับ เช่นกันตัว Armaf Club de Nuit Intense Man เนี่ยก็เป็นกลิ่นที่ เหมาะกับ วัยรุ่นตอนปลายถึงขั้นวัยทำงานแล้วนะครับ เราสามารถใช้ตัวเนี้ยไปกับทุกๆสถานการณ์ได้เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทำงานไปเที่ยว แต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับการไปที่ที่ว่าทึบๆนะครับ เพราะว่า กลิ่นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เรียกร้องความสนใจขนาดนั้นนะครับผมไม่ได้แรงขนาดกลิ่นที่ว่าเอ่อเหมือนพวกแนววานิลาแนวเอ่อไม้ดุๆนะครับ กลิ่นไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าเป็นกลิ่นหนึ่งที่ว่า หอมหล่อๆนะครับผมอ่าอย่างที่บอกนะครับว่าตัวเนี้ย ราคาเนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับ หนึ่งร้อยห้ามิลลิลิตร นะครับ ในราคา หนึ่งพันสามร้อย ขึ้นไปนะครับ แต่อย่างที่บอกว่าต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามีของปลอมเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ ถามว่ากลิ่นเนี่ย ควรมีในครอบครองไหม ถ้าใครรักใน ดี เอ็น เอ แบบเนี้ย ควรมี เพราะว่าเป็น มันทำยากนะครับ กลิ่นที่จะมี citrus เนี่ยและคงทนเนี่ยเพราะ citrus เนี่ยส่วนมากจะเป็นสิ่งที่ว่าระเหยง่ายนะครับ แต่ตัวเนี้ย เป็น citrus ที่คงทนนะครับผมก็ใครที่ชอบแนวนี้ควรจะต้องมีอีกตัวหนึ่งนะครับผม สามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับผมหรืออาจจะซื้อมาลองก่อนแบบผมก็ได้นะครับ ผมก็คิดว่า คือถ้ายังไงถ้ามีโอกาสอาจจะต้องซื้อมาเก็บไว้บ้างนะครับ เพราะว่าด้วยคุ้มความคุ้มค่าคุ้มราคาเนี่ยผมคิดว่าคุ้มมากๆเลยนะครับผมขอบคุณมากครับ